เข้าไปช่วยเหลือบ้างไหมฮะหรือว่าพวกเราพยายามหากันเองก่อน
ต้องเรียนอย่างนี้ครับพี่ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือเราทุกคนช็อก ว่ามันคือเรื่องจริงเหรอที่เพื่อนเราเพิ่งคุยกันได้แป๊บนึงหายไป เราตกใจปุ๊บเราก็วนกลับไปดูที่เรือที่จุด นะครับ พอเราดูแล้วเราก็วนแล้วเราก็ตะโกนเรียกหากัน ผมคิดว่าระยะเวลาของการหาครั้งแรกนะที่เราวนอยู่ 15-20 นาที
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยผมทำหน้าที่ขับ อีกคนหนึ่งอยู่หน้าเรือผู้ชายสองคนโหนตัวแล้วเอาไฟส่อง ส่วนผู้หญิงที่อยู่บนเรือชื่อคุณกติกกับคุณแซนเนี่ยเขาพยายามโทรศัพท์ ตอนนั้นสิ่งที่เราแจ้งเราแจ้ง191เราวนอยู่ตรงนั้น หลายชั่วโมง เราพยายามทำทุกอย่างที่ทำได้ครับ
เราทันได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือไหมคะ
เราไม่ได้ยินเลยครับเพราะว่า
จากน้องโม
เวลาเรือที่ขับเนี่ยครับ มันจะมีเสียงเครื่องยนต์อยู่ท้ายเรือ มันจะมีเสียงเครื่อง และเรือพวกประเภทนี้จะมีลำโพง เรามีลำโพงใหญ่4ตัว เราเปิดเพลงเนี่ยถามว่าคนตกไปเราได้ยินเสียงผมบอกเลยว่า ยากมากครับ
ขณะนั้นเรือจอดนิ่งไหมครับหรือว่ากำลังขับอยู่ด้วยความเร็วหรือเปล่าครับ
อืม
เรือขับอยู่ครับ
ครับ
ด้วยความเร็วเนี่ย ที่น้ำพัดเนี่ย ความเร็วที่น้อยมากเลยครับ
ครับแล้วมีการโยนเสื้อชูชีพออกไปให้ใช้บ้างไหมครับในเรือมีชูชีพมีการตรวจสอบไหมครับว่ามีชูชีพ
เรือเรามีชูชีพครับชูชีพเรามีครบแต่ว่าเราไม่เห็น
อืม
เราไม่รู้จะยื่นชูชีพให้ใครเราหาจุดที่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ทุกคนใส่ชูชีพไหมครับ
ทุกคนณจุดที่เกิดเหตุเราไม่ได้ใส่ชูชีพครับ
ครับมีการดื่ม
ตอนที่คุณโมตกไปคุณโมยังขอความช่วยเหลืออยู่ไหมครับหรือว่าจมไปเลยครับผม
คือต้อง
ต่อเลยครับผม
จำต่อนะครับ
เรียนนี้ครับผมไม่เห็น ตอนคุณโมตกเพราะว่าผมมาอยู่หน้าเรือ
ครับ
คนที่เห็นน่ะคือชื่อคุณแซน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการตกอ่ะ ผมอยากให้พี่ๆนักข่าวถามข้อมูลตัวนี้จากคุณแซนมากกว่า
ก่อนลงเรือมีการสวมรองเท้าอะไรไหมครับหรือว่าเป็นการถอดรองเท้าครับ
ถอดรองเท้าครับเวลาเรา
ที่รู้หรือ
คนที่อยู่ด้านหน้าเรือเนี่ยไม่มีทางเห็นเลยเพราะว่าเราอยู่บนเรือเนี่ยเรามองไปข้างหน้า
ค่ะ
แต่คุณโมอยู่ด้านท้ายเรือคุณแซนเพราะฉะนั้นคนที่จะรู้จะมีคุณแซนคนเดียว
อืมแล้วแต่ว่าไม่ได้ส่งซิกมาหาเราเพราะเราเป็นคนขับ
ไม่ใช่ครับพอตกปุ๊บเขาก็ตะโกนเลยครับ
แต่ว่าไม่ได้มีการส่งซิกว่าคือแกจะทำธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการบอก
มีการ
อ๋อ
ว่า
บอกว่า
หมายถึงคุณโม
มีการส่งซิกบอกไหม
ในห้องน้ำ
ไม่มีเลยเราไม่รู้เลยครับ
แสดงว่าตอนที่โมปัสสาวะก็คือขับเร็ว
พี่ก็ขับเรือปกติถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขับเร็วไหมครับหรือว่าขับ
ใครขับผมไม่ได้ขับเองนะครับแล้วตอนนั้น
ใครเป็นคนขับ ใครวนขับครับ
เป็นรุ่นพี่ผม
ค่ะ
ที่มาด้วยกัน
ครับ
ก็คือขับประคองเรือตัวผมยืนอยู่
พี่คนนี้ชื่ออะไรนะพอบอกได้ไหมชื่อเล่นก็ได้
ค่ะ
ชื่อคุณเบิร์ตครับ
มันเป็นไปได้ไหมที่ขับเร็วแล้วก็ทำให้แบบเบียร์ไวน์อะไรหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่เรือมันมีคราบไวน์คราบแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการที่แบบไวน์หกพวกนี้บางทีไวน์กินไม่หมดหัวยกย้าย เรืออะไรพวกนี้ไอ้ตัวนั้นหกมันผมว่าไม่ได้ใช่เรื่องแปลกครับ
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าขับเร็วเกินไปใช่ไหม
ไม่ฮะคือถ้าเราดูจากการเดินทางอะครับ ตั้งแต่ปทุม มาถึงสะพานพระราม 8เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงกว่า อันนี้คือเป็นการขับที่ช้ามาก
ก่อนออกเรือได้มีการตรวจสอบสภาพเรือไหมครับว่าพื้นมีการยางกันลื่นหรือเปล่าในจุดของท้ายเรือครับ
คือต้องบอกว่าเรือรุ่นยี่ห้อโคบอลเนี่ยครับเป็นเรือที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูง ในพื้นของเรือเนี่ยจะเป็นพื้นลักษณะขรุขระอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่สามารถลื่นได้ นะครับ
ครับ
อืม
ห้องน้ำในเรือบนเรือสรุปก็คือใช้ได้ไหมครับ
เรียนอย่างนี้ครับ ห้องน้ำในเรือเรามี
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเรามีของอยู่ในเรือแต่ถ้าเรามีคนที่ต้องการใช้ เราสามารถย้ายของจากในห้องนี้ในห้องเก็บของเนี่ยเรานั่งปัสสาวะในเรือได้ครับ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าระบบหมุนเวียนในน้ำเนี่ยระบบหมุนเวียนว่าน้ำในห้องน้ำเนี่ยคือไม่ได้พังไม่ได้เสียหาย สามารถใช้การได้แต่ว่าไม่ได้ใช้
คือต้องบอกอย่างนี้ครับเรือเนี้ยสามารถใช้การได้แต่โดยปกติ คนที่ใช้เรือประเภทนี้เขาจะไม่ค่อยใช้ในห้องน้ำกัน เนื่องด้วยจุด destination เขาจะไปใกล้ๆอย่างผมเนี่ยเดินทางไปบ้านตานิด เราก็จะรู้ว่าเราไปกินข้าวเข้าห้องน้ำ ก่อนลงเรือกลับทุกคนก็จะเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหาร
ค่อนข้างเยอะทำไมเลือกที่จะไม่จอดหน้าห้องน้ำดีๆครับ
อันนี้คุณเราไม่ทราบว่าคุณโมต้องการเข้าห้องน้ำครับ
ประเด็นที่สังคมก็จับจ้องครับว่ามันมีพิรุธ
อืม ถูกต้องเลย
ผมไม่ทราบผมไม่รู้เรื่อง
แล้วตอนเวลานั้นคุณอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ผมกลับแล้วครับ เพราะว่าผมหาเนี่ยตั้งแต่4 ทุ่มนะครับ ถึงกับตีสองตีสองกลับ แล้วผมหาไม่หยุดเลยนะครับ
พี่ปอหนูขออนุญาตถามหน่อยแล้วทำไมพี่ถึงแบบว่าเพิ่งจะมาปรากฏตัวตอนนี้อะคะพี่
ปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไปทั้งวันนะครับ
คือหลายคนคือสอบถามว่าเอ้ยไปไหนทำไมถึงไม่มีใครมาให้ปากคำเลยว่าเหตุการณ์คืออะไรอะไรเงี้ย ขออนุญาตถามจริงๆอะ
ผมเรียน พี่นักข่าวนะครับ
ค่ะ
ถ้าพี่นักข่าวเนี่ยอยู่กับเพื่อน อยู่เฉยๆเนี่ย ไม่ถึง 1-2 นาทีเพื่อนเราคนนี้ หายไป
ค่ะ
ผมถามว่า พี่จะมี สติ ที่จะมาตอบสังคมแบบเนี้ย ผมเชื่อมั่นไม่มีใครทำได้
ไม่ได้เป็นการหลบเลี่ยงเพื่อให้แอลกอฮอล์ออกจากเลือดอย่างนี้แบบ
ผม วันนี้เราตรวจสารเสพติดครับ
ยืนยันว่าไม่ได้หลีกหนีไม่ได้อะไร
หมายถึงแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
ไม่ได้หลีกหนีครับ
แต่ว่าคือด้วยสภาพจิตใจจะพูดแบบนั้นใช่ไหมพี่ปอ
เรียนด้วยความ เคารพนะครับ
ค่ะ
ผมนอนผมยังนอนไม่ได้ เราหลับตาเราช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรากำลังไปกินข้าวเจอเพื่อนเก่า แล้วทุกคนก็สนุกมีความสุขแต่อยู่เฉยๆ
ค่ะ
หายไปโดยที่ไม่มีคำตอบ และ ผมยังไม่รู้จะต้องไปแจ้งความที่ไหน พื้นที่ตรงนั้นอยู่ตรงพื้นที่ไหน เราก็ไม่รู้ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าขอให้ ตั้งสติ แล้วมาให้ข้อมูลกับตำรวจตามข้อเท็จจริง
ยืนยันว่าคุณโมตอนที่ตกเนี่ยไม่ได้เมาใช่ไหมครับ
จากพฤติกรรมที่ทานไวน์กัน จำนวน ไม่เยอะนะครับผมเชื่อว่าเรากินกัน6คน ทานไปแค่นิดหน่อย ผมเชื่อว่า มั่นใจว่าไม่เมา 100% แล้ว
คือไม่ได้คิดว่าเป็น
คาดว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะหรือว่ายังไงฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
คือสำหรับ
หรือว่าเกิดจากการประมาทในการขับขี่เรือ